แข็งปัง
จำไม่ได้น้ำแข็งจำไม่ได้
Happy
อุ้ยมีต้นด้วยอ่ะ
ตายคนเยอะ
ปั๋มแข็งปั๋มแข็ง
เฮ้ยมาให้หมดเลยค่ะมาให้หมดเลยค่ะ
ปั๋มแข็งปั๋มแข็ง
รูปไปถ่ายรูปเลยครับ
หนึ่งสอง
ตรงนี้ค่ะ
กดเลยค่ะกดค่ะ
โอ้ย
เอาเลยครับอุ้ยขอบคุณ
ปั๋มกินเค้กไหม
ปั๋มกินเค้กไหม
กินเค้กไหม
กินแล้ว
เดี๋ยวปากเลอะไม่ได้ไม่ได้ อะไรนะเดี๋ยวปากเลอะ เอาไม่ได้ปากมัน กำลังวิ่งอยู่
โอ้ยโอ้ยแม่เรียก
สื่อเต็มมาก
ใครก็ได้ที่เอาไอ้นี่มาที ปั๋มกินเค้กแม่หน่อยดิ กินมา เบาลูกเบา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 ปั๋มเบาเบา
หล่นหล่นหล่นระวังเลอะ
อร่อยไหมยังไม่ทันกลืนยังไม่ทันกลืนเลย
เหมือนวันนั้นเลยใช่ไหม
โอ๊ยจะกินยังไงอะใครเอาทิชชู่มาบ้างเลย
น่ากลัวมาก ความรักศิลปินดูแลด่วนพร้อม กินเลย
ครีมครีมครีมอร่อยไหม